สบายดี สุผู้สุคนทางฝั่งไทยฝั่งลาว FC ที่น่าฮักทุกๆคน พบกันเวลาเก่ามุมเดิมอีกพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมา reaction เนาะ มีคนอยากให้ reaction คลิปของสาวลาวเนาะลาวเกิร์ Official เนาะของสาวลาว เพิ่นรีวิวสะพานตากสินมหาราชเนาะให้เบิ่งเนาะมีคนขอมาว่าอยากให้รีวิวคลิปนี้เนาะบ่าวลาวก็ได้ขออนุญาตทางเจ้าของคลิปเนาะเพิ่นก็ ให้มารีวิวเนาะอันนี้ก็ต้องขอขอบใจหลายๆเนาะสาวลาวเนาะสาวลาวเนาะก็ทุกคนก็สามารถไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องสาวเพิ่นได้เนาะ มาชมคลิปกันเลยว่าจะเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง บ่เคยเห็นคือกันเด้สะพานตากสิน สิได้เห็นก็อยู่ในคลิปนี่แหละ ว้าว สวยเนาะพี่น้องบรรยากาศวิวสวยๆครึมๆเนาะบ่ค่อยแดดมันเลย เบิ่งแล้วมันเลย ได้บรรยากาศน่ะเนาะ นี่ ไปกดติดตามช่องเพิ่นได้เนาะลาวเกิร์ Official สะพานตากสินอ๋อเคยได้ยินแต่ชื่อแต่บ่เคยเห็น
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลาวเกิน Official เนาะหรือว่าช่องของน้องพัดสาวลาวคนคำมวนนั่นเองเนาะมื้อนี้น้องพัดสิพาทุกคนมาชม
น้องพัดสาวลาวคนคำม่วน
วิวบรรยากาศอยู่สะพานตากสินเนาะยามเย็นๆเนาะว่าสิเป็นจังใดเนาะซึ่งเราจะเห็นวิวของแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะจะสวยงามส่ำใดนั้นไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยมาเลย
งามเนาะพี่น้อง สะอาดดี
ตอนนี้เราไปเบิ่งข้างล่างก่อนแล้วจึงขึ้นเนาะ โดยนอกข้างล่างนี่ก็จะเป็นท่าเรือสาทรนั่นเองเนาะ นี่ก็คือ
ท่าเรือสาทร
บรรยากาศท่าเรือสาทรก็จะประมาณนี้
มุมนี้เหมือนเคยเห็นในละครเนาะที่มาถ่ายทำ ในละคร สะอาด บ้านเมืองสะอาดดีเนาะ สะอาดหลาย
ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปชั้นเทิง ไปชมวิวกันเลย
ไปทางใดก็มีแต่ว่างามๆเนาะเมืองไทยเนาะ งามทุกบ่อน น่าเที่ยวทุกบ่อนนะ แต่บ่มีโอกาสได้ไปหรอกพี่น้อง อาศัยคลิปคนอื่นพาเที่ยว อยู่กรุงเทพก็สิได้ไปบ่อนสวยๆงามๆเนาะ อยู่ต่างจังหวัดก็บ่มีโอกาสได้ไปแบบนี้เด้ ว้าว บ่ค่อยมีคนเนาะ มันเห็นคนขอทาน แม่นหรือเปล่า
สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสิน หรือที่รู้จักกันในนามสะพานสาทร เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เชื่อมระหว่างถนนสาทร เขตสาทร กับถนนกรุงธนบุรี เขตคลองสานนั่นเอง ถนนแห่งนี้เริ่มสร้างวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2522 และวันแล้วเสร็จแม่น 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2525 และวันเปิดให้ใช้อย่างเป็นทางการแม่น 6 พฤษภาคม พ.ศ. 2525 นั่นเอง
25 ก็คือ 25 เด้อพี่น้อง เดี๋ยวบางคนสิบ่เข้าใจ 25 คือหยัง 25 ก็คือ 25 เนาะ ข้อมูลดีเนาะ เพิ่นเฮ็ดคลิปได้ดีหลาย ข้อมูลดี ถ่ายคลิปได้ดีเนาะ แล้วก็มุมสวยๆเนาะ เพิ่นถ่ายคลิป
สะพานตากสินเป็นสะพานคู่ แยกขาเข้าขาออก และตรงกลางระหว่างสะพานแม่นเป็นทางรถไฟฟ้า BTS สายสีลมนั่นเอง
รถเยอะๆเนาะ ผ่านสะพาน
สะพานแห่งนี้มีความยาว 224 แมตร ความกว้าง
224
12.85 แมตร และความสูงจากหน้าน้ำแม่น 12 แมตร
โอ้
บรรยากาศยามแลงๆในมื้อนี้
มุมนี่สวยดีพี่น้อง บรรยากาศดีมากๆเห็นตึกสูงๆ
มีลมมาจากทางฝั่งเอเชียทิกเนาะที่พัดถ่ายอยู่นี่แหละเนาะ รู้สึกว่าลมพัดแฮงหลายพี่น้อง อากาศดีๆเนาะ เหมาะแก่การมาออกกำลังกายตอนแลงเนาะ
ลมพัดเย็นสบาย งามเนาะพี่น้อง มุมนี่งามหลาย เห็นรถไฟฟ้าแล่นผ่านตลอดเนาะ อยากลองขี่บ่เคยขี่จักเทื่อ <laughs> บ้านนอก
ท่าเรือที่เราเห็นอยู่นี่แม่นท่าเรือสาทรของทางฝั่งธนบุรีนั่นเอง
ท่าเรือสาทร ไปทุกทีเนาะ สาวลาวไปทุกที
ตอนนี้พัดก็ได้ย่างมาใกล้สิสุดสะพานแล้วก็จะพ้อกับสวนเนาะ เป็นสวนหย่อมที่เพิ่นไว้ออกกำลังกายเนาะ จะมีผู้คนมาออกกำลังกายยามแลงเนาะ หลายๆเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยคือจังเนี่ยมีสนามให้ตีแบดนำเนาะ
มีสวนหย่อมด้วยเนาะพี่น้อง ถือว่างามหลาย ตึกนี่สูงๆเนาะพี่น้อง
สำหรับการมาย่างชมวิวบนสะพานตากสินในมื้อนี้ พัดก็รู้สึกประทับใจหลายเนาะ เพราะว่าวิวในมื้อนี้นั้นจะเป็นออกแนวครึ้มๆเนาะ เพราะว่าฝนกำลังสิตกนั่นเอง แต่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งเลยเนาะที่พัดจะเก็บไว้ในความทรงจำที่ดีเนาะ เพื่อเอาไว้เบิ่งในอนาคตเนาะ ว่ามีสถานที่แห่งนี้อยู่ในวิดีโอของพัดนั่นเอง
ถ่ายคลิปได้งามเนาะ มุมสวยๆทั้งนั้นเลยที่เพิ่นถ่าย
เอาละทุกคน สำหรับคลิปที่พัดพามาชมบรรยากาศสะพานตากสินยามเย็นแลงๆก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ บรรยากาศก็คือลมเย็นๆแฮงเนาะ จนหัวฟูเลยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าพัดเว้าข้อมูลตัวใดผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นำเนาะ และสำหรับคลิปนี้พัดก็คือสิบ่มีหยังหลายเนาะ ต้องขอโตไปหาข้าวกินก่อนเนาะ ตอนนี้รู้สึกหิวข้าวแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ลมก็เย็นอยู่ แต่ว่าหิว หิวแฮงกว่าลมอีกเนาะ จั่งใดคลิปนี้พัดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็น กำลังใจให้สาวลาวตัวน้อยๆคนนี้นำเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วค่ะ ต้องลาคำว่าสบายดี บ๊ายบาย
จบไปแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปรีแอคชั่นสาวลาวพาชมสะพานตากสิน ถือว่างามหลายบรรยากาศเนาะ เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฟากเลย แล้วก็จะเห็นตึกสูงๆ สองข้างแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ งามหลาย แล้วก็จะมีเห็นสวนหย่อม สวนสีเขียวเนาะ ที่คนมาพักผ่อนมาแล่นออกกำลังกายนั่นเองเนาะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่คนขอมาอยากให้รีแอคชั่นเนาะ แต่ถ้าว่าเฮ็ดมันบ่แนวใดก็ต้องขออภัยเนาะ เพราะว่าก็บ่ค่อยเก่งปานใดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็คือ ถ้าทุกคนเข้ามาเบิ่งแล้วอยากติดตามสาวลาวนี่ก็สามารถเข้าไปติดตามในช่องของเพิ่นได้เนาะ ลาวเกิร์ลออฟฟิเชียลเนาะ ติดตามเป็นกำลังใจให้สาวลาวหรือว่าคนลาวนั่นเองเนาะ ที่มาทำงานอยู่เมืองไทย มาสู้ซนหาเงินหาคำส่งทางบ้านนั่นเองเนาะ สร้างอนาคตให้ตนเองนั่นเองเนาะ อันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี